Samsung Smart TV สัมผัสประสบการณ์ระดับ 5 ดาวกับบัตรเครดิต UOB Preferred Platinum ณพระตำหนักภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนคร ตอนนี้ เรามาอยู่ในห้องเปียโนครับ ในพระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พอมองไปรอบๆ ทั้งห้องเต็มไปด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ต้องขอบอกว่าพระองค์ท่านทรงมีพระสิริโฉมงดงามมากจริงๆครับ
เวลาเสด็จมาทั้งครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมาทำอะไรกันครับ
ค่ะ อ๋อไม่ค่อยได้ดีดเปียโนเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่า
ดีดเปียโนร้องเพลงหรือว่า
ช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนี่จะเสด็จออกเยี่ยมราษฎร
พระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วก็จะกลับก็ทุ่มสองทุ่มแล้วก็เย็นจะมีพระราชทานเลี้ยงข้าราชการในพื้นที่
พระพุทธเจ้าค่ะ
เพื่อจะส่งพูดคุย ซักถามปัญหา และ หาทางแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ข้าราชการด้วยค่ะ
พระพุทธเจ้าค่ะ สังเกตข้างหลังนี้ตอนที่WOODDYเดินเข้ามาที่พระตำหนักแห่งนี้เนี่ยภาพนี้นี่โอ้โหพระบรมฉายาลักษณ์ นี่เนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระสิริโฉมงดงามมากสวยมากใครเป็นคนถ่ายภาพนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็น ทรงถ่ายค่ะ
ภาพนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าทุกภาพเลยครับที่เห็น
หลายภาพ ทุกภาพอะค่ะท่านถ่ายค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงถ่ายท่านเป็น ช่างกล้องที่เก่งมากองค์หนึ่ง
ท่านทรงเรียนหรือว่าเรียนโดยธรรมชาติหรือว่า
ท่านเรียนรู้ด้วยพระองค์เอง ท่านก็ เคยสอนฉันเหมือนกัน ก็ ชอบถ่ายรูปเหมือนกันค่ะ
มีเทคนิคที่พระองค์ท่านได้สอนไหมครับที่จำได้ถึงทุกวันนี้วิธีการถ่ายรูปให้สวยครับพระพุทธเจ้าครับ
ท่านบอกว่าต้องมอง subject ที่เราจะถ่าย ว่าคนนั้นน่ะ เขามีต้องดูให้เดินให้รอบก่อนนะแล้วก็หามุมที่สวยที่สุดของเขา
พระเจ้าครับ
คืออันนี้คือการถ่าย portrait เป็นอย่างนั้น
สังเกตว่าหลังๆในหลวงเองก็ยังทรง ชอบยังพกกล้องอยู่
ยังทรงโปรดกล้องอยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวนี้ก็ทรงกล้องเล็กลงที่น้ำหนักเบาหน่อย
เดี๋ยวนี้เป็นกล้องดิจิทัลหรือเปล่าไม่ใช่กล้องดิจิทัล
ดิจิทัล
นั่นคือพระสาธิสรักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะก็เลยทำให้WOODDYนึกถึง สิ่งที่ทูลกระหม่อมได้กล่าวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เห็นทูลกระหม่อมบอกว่าในหลวงของเรา ทรงตรัสว่าอาจจะเดินในเร็ววันหรือว่าอยากจะเดินในเร็ววันยังไง
ท่านบอกว่าท่านอยากจะเดินได้ภายใน2 เดือน แล้วจริงๆแล้วตอนนี้แพทย์ก็พอใจมากกับการผ่าตัดที่ทรงผ่าตัดเมื่อวันที่2 พฤษภา ตอนนี้นี่ทรงเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้นคล่องพระองค์ขึ้น ก็คิดว่าคง เป็นความจริง ได้มากทีเดียวที่ท่านจะทรงพระดำเนินได้ภายใน2 เดือน
เพราะว่าทุกวันนี้เวลามีข่าวในเขาเรียกว่าอะไรนะพระเจ้าค่ะข่าวเนี่ยไม่ใช่ข่าว
ข่าว
ประกาศสำนักพระราชวัง
ประกาศสำนักพระราชวัง
บางทีคำมันเทคนิคมาก จนชาวบ้านจะไม่เข้าใจว่าเหมือนกับเอ๊ะตกลงเป็นอะไรกันแน่คือมันซับซ้อนไปหมดสรุปแล้วมันคือเป็นโรคอะไรล่าสุดนี่คือ
คือว่า น้ำในพระสมองเนี่ยมีจำนวนมากเกินไป แล้วมันจะไปกดทับระบบประสาททำให้ ระบบประสาทที่สั่งการเคลื่อนไหวนี้ขัดข้อง เพราะฉะนั้นนี้วิธีที่เขาจะรักษาคือว่าเขาเจาะที่ไขสันหลังไม่ใช่ราชาศัพท์นะเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
ครับ
เจาะที่ไขสันหลังที่เรียกว่าลัมบ้าชั้นคือ แล้วก็วางท่อดูดน้ำจากไขสันหลังไปทิ้งในช่องท้อง
ครับ
ก็จะทำให้ pressure ของน้ำในสมองนี้ลดลง
แล้วโอกาสที่จะสามารถลุกขึ้นยืนและทรง
ใช่
เสด็จได้ก็จะมี
มีมากขึ้นเยอะเลย
และทูลกระหม่อมเองนะพระพุทธเจ้าค่ะใครจะได้มีโอกาสลุกขึ้นเดินก่อน
ก็กำลังพยายามแข่งกับท่านอยู่ ก็ไม่รู้จะใครจะเดินได้ก่อนคือฉันก็เดินได้บ้างแต่ว่าเดินนานเจ็บ
พระเจ้าค่ะ
แล้วเดินเร็วก็ไม่ได้มันก็เจ็บอีกแต่ว่าหมอเขาก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ ที่บอกว่า3 เดือนหายนั่นคือ3 เดือนลงน้ำหนักได้แต่ว่ามันก็ยังเดินไม่คล่องมันต้องหัด
เคยเดินในน้ำไหมพระเจ้าค่ะ
เดินในน้ำไม่เคยค่ะเพราะที่บ้านไม่มีสวิมมิ่งพูล
ไม่มีสระไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าวิธีรักษาบางทีให้ลองฝึกกายภาพในน้ำแล้วมันจะ
เห็นเขาว่าดีเคยมีคนรู้จักเขาทำอย่างนั้นแล้วบอกว่าดี
ทั้งที่การหัดเดินนานๆจะทำให้ทรงมีพระอาการเจ็บ แต่ก็ยังทรงฝืนพระวรากายเพื่อที่จะทรงพระดำเนินได้ตามปกติเหมือนเช่นเดิม และในครั้งนี้WOODDY ก็ได้มีโอกาสเห็นภาพที่พระองค์ท่านทรงหัดดำเนินด้วยพระองค์เองครับ นับว่าเป็นบุญตาของWOODDYจริงๆ
เราจะทำให้ดูตอนนี้เลย
จะดูก็ได้ค่ะ
อาจจะดูก็ได้นะ จะได้รู้ว่าคุณป้าอาจจะเก่งกว่าฉัน